สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับวันนี้เราพาทุกคนมาอยู่ตัวของหุ้นกู้ของเดือนกุมภาพันธ์ปี 67 แล้วนะครับจะเป็นตัวของ บริษัทสิงห์แอสเซทนะครับเรียกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูเบื้องต้นแล้วกันนะครับว่าบริษัทเขาทำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับและงบการเงินเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายนะครับเราค่อยมาดูว่าตัวของหุ้นกู้ที่เขาออกเนี่ยมีกี่ประเภทแล้วดอกเบี้ยเท่าไหร่กันบ้างนะครับอ่ะโอเคครับผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับก็คือภาพรวมธุรกิจหลักๆของทางสิงห์แอสเซทนะครับจะเป็น เขาเรียกว่าจะมี4ธุรกิจหลักละกันนะครับจะเป็นธุรกิจที่พักอาศัยนะครับธุรกิจเชิงพาณิชย์ธุรกิจโรงแรมแล้วก็ธุรกิจ นิคมอุตสาหกรรมแล้วก็กลุ่มโครงสร้างพื้นฐานนะครับอันนี้เขาจะมีข้อมูลให้เราดูทุกคนเห็นปะข้อมูลเขาบอกว่าอย่างเช่นธุรกิจของ residential เนี่ยหรือที่พักอาศัยครับมีประมาณ10โครงการมูลค่าสักประมาณ 30,000 กว่าล้านบาทนะครับธุรกิจที่2นะครับธุรกิจเชิงพาณิชย์หรือกลุ่ม commercial นะครับจะเป็นพวกอาคารสำนักงานให้เช่ากลุ่มประเภทนี้นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เขามีอาคารทั้งหมดอยู่ด้วยกัน5อาคารนะครับประมาณ 190,000 กว่าตารางเมตรแล้วกันนะครับธุรกิจที่3นะครับธุรกิจโรงแรมมีทั้งหมด38โรงแรมหรือประมาณ 4,500 ห้องนะครับแล้วก็ธุรกิจสุดท้ายนิคมอุตสาหกรรมหรือโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมีพื้นที่ที่ขายอยู่ประมาณ900ไร่หรือประมาณ 1,000 ไร่แล้วกัน 1,000 ไร่นะครับมูลค่าประมาณสัก 4,000 ล้านบาทนะครับ และทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าแล้วสัดส่วนธุรกิจอ่ะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะมาดูต่อ Financial เบื้องต้นแต่ว่าเป็น performance ของปี 2022 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้อัปเดตเท่าไหร่นะแต่ผมเชื่อว่าเอามาอ้างอิงได้นะครับจากข้อมูล จะเห็นได้ว่าสัดส่วนรายได้นะส่วนรายได้เนี่ยก็คือตัวกลุ่ม Residential เนี่ยมาสัก 20% แล้วกันประมาณ 2,000 กว่าล้านบาทนะครับ 20% แล้วก็ธุรกิจ ที่ ผมมองว่าเป็นธุรกิจหลักเลยนะของทางสิงห์แอสเซทเนี่ยคือตัวของกลุ่มโรงแรมทุกคน นะถ้าเกิดดูเมื่อสักครู่โรงแรมประมาณสัก38แห่ง 4,000 กว่าห้องใช่ปะแต่รายได้กินถึง 69% ป่ะเนี่ยมันกินวงขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็กลุ่ม commercial พวกออฟฟิศให้เช่าเนี่ยประมาณสัก 8% ประมาณ 1,000 ล้านนะครับแล้วก็กลุ่มนิคมอุตสาหกรรมประมาณ 2% ประมาณ200 กว่าล้านคือเรียกว่าเป็นสัดส่วนที่ไม่ได้มีนัยยะผมมองว่า สัดส่วนที่มีนัยยะมากๆคือ2ตัวนี้ทุกคนคือกลุ่ม residential นะครับกับตัวกลุ่มของงานโรงแรมอันนี้คือเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยนะ นึกออกไหมคือสูงมากอันนี้กินประมาณสัก 90% แล้วป่ะ <laughs> กินแต่ 90% แล้วครับ2อันนี้นะครับก็คือเป็นธุรกิจหลักของเขานั่นแหละนะครับอ่ะและเดี๋ยวนะครับเราไปดูสัดส่วนของทางการเงินงบการเงินแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะโอเคทุกคนผมพาทุกคนมาอยู่ตัวทางเว็บเซ็ตนะแล้วนะครับเป็นตัวของทางสิงห์แอสเซทนะครับก็คืออย่างที่บอกว่า เป็นข้อดีทุกคนที่ว่าบริษัทเขาเองเนี่ยเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในหลักทรัพย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะดูงบการเงินเขาได้จากทางเว็บหลักทรัพย์ได้เลยนะครับอ่ะแต่เบื้องต้นเลยนะครับก่อนที่จะเริ่มพูดคุยกันต่อนะผมก็ขออนุญาตออกตัวก่อนเหมือนเดิมนะครับว่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนนะครับผมไม่สามารถแนะนำหุ้นให้ท่านได้นะครับแต่ผมก็จะมานั่งอ่านแล้วก็ วิเคราะห์ในมุมของตัวเองแล้วกันว่าถ้าเกิดผมเป็นคนที่ลงทุนผมจะสนใจตัวนี้หรือเปล่าหรือผมมองว่ามันมีความเสี่ยงในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ชักชวนและชี้ชวนทุกคนต้องศึกษากันเองเพิ่มเติมด้วยนะครับอ่ะมาดูกันเลยแล้วกันนะครับก็คือผมเริ่มจากตัวสินทรัพย์ก่อนเลยว่าสินทรัพย์จาก62ถึง66เนี่ยผมดูเร็วๆนะผมมองว่ามีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้น 67,000 65,000 แล้วก็ 68,000 73,000 ก็คือโดยรวมมันแบบมันกระท่อนกระแท่นมา2ปีเนอะมันลงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็สุดท้ายก็ปรับเพิ่มขึ้นมาปัจจุบันนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ต่อมาส่วนของตัวหนี้สิน 40,000 41,000 44,000 46,000 หนี้สินนี่คือส่วนทางเขาเรียกว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หนี้สินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าสัดส่วนก็ยังไม่ถึงกับเยอะมากที่กับสินทรัพย์นึกออกไหมคือหนี้สินทั้งหมดเนี่ยก็สินทรัพย์ยัง cover ได้อยู่นะครับอ่ะมาดูต่อแล้วรายได้เป็นยังไงบ้างครับรายได้ 12,000 นะครับ 7,000 8,000 12,000 หน่วยเป็นล้านบาททุกคนนะแล้วก็งบ9เดือนของ66เนี่ยอยู่ประมาณสัก 10,000 กว่าล้านบาทก็คิดว่าปิดปี66น่าจะปิดประมาณสัก 13,000 12,000 13,000 ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรียกว่ากลับมาตัวเลขปกติแล้วกันผมมอง63 64เนี่ยมันเป็นเรื่องของโควิดนะผมว่าเป็นเรื่องของโควิดครับทำให้แบบงบมันดูแปลกๆนิดหน่อยเรียกว่าเหมือนการท่องเที่ยวมันก็ชะลอตัวธุรกิจแต่อย่างเริ่มชะลอตัวในช่วงปีนี้นะครับแต่ว่าพอ65เนี่ยเริ่มจะกลับมาแล้วก็6ผมมองว่ากลับมาแล้วนะผมมองว่ากลับมาแล้วนะครับอ่ะมาดูกำไรก่อนทุกคนคือกำไรจากเดิมเนี่ยประมาณสัก62มีกำไรพันล้านนะครับแต่ถ้า63 64เนี่ยขาดทุนรวมๆกันประมาณสัก 2,700 ล้านนะครับแล้วก็มี65เริ่มกำไรมา400ล้านแล้วแล้วก็ปี66ล่าสุดนี้นะครับยังติดลบอยู่ประมาณ100กว่าล้านแต่คิดว่าอาจจะติดลบน้อยๆถ้าเกิดปิดปีนะน่าจะติดลบไม่เยอะหรือไม่ก็อาจจะกำไรนิดหน่อยนะครับอ่ะมาดูต่อส่วน ROA ROE นั้นประมาณ4เฉลี่ยประมาณผมว่าเฉลี่ยประมาณ2นะ4 3 2 0ผมว่าประมาณ2นิดๆ2กว่าๆก็ไม่ความเห็นแล้วกันแต่ผมมองว่ามันส่วนตัวผมมองว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ROE ส่วน ROE ก็มีแกว่งสูงมากเหมือนกันนะผมว่านี่เฉลี่ยดูเหมือนจะติดลบนะครับอ่ะต่อมาอัตรากำไรสุทธิคือประมาณว่าขายของกำไรเท่าไหร่นะครับนี่กำไร 9% นะกำไรติดลบครึ่งนึงเลยฮะ <laughs> 47% อันนี้ติดลบ 7% นะครับติดบวก 3% แล้วก็ลบอีก 1.6% ก็มีความแกว่งนะมีกำไรนิดหน่อยกับติดลบบ้างในบางครั้งนะอ่ะโอเคมาดู PE กันต่อ PE 60 20 20 นะครับ PE ก็ไม่ถือว่าไม่ต่ำเท่าไหร่นะในกลุ่มธุรกิจนะครับแล้วก็ PBV เนี่ย 0.6 0.8 0.7 0.3 0.33 อันนี้ค่อนข้างต่ำแล้วนะ PE PBV ค่อนข้างจะต่ำประมาณนึงเลยนะครับแต่เข้าใจว่าอาจจะเป็นด้วยของตัวงบการเงินที่ไม่ค่อยสวยมากในแง่ของกำไรนะครับแล้วก็ ROA ROE อาจจะไม่ค่อยสูงจนน่าจูงใจกับนักลงทุนหลายท่านมากกว่านะอ่ะโอเคทุกคนงั้น เรื่องงบการเงินเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับงั้นเดี๋ยวสุดท้ายทุกคนเราไปดูว่าเขาออกหุ้นกู้เนี่ยมีกี่ประเภทกันบ้างปะดูด้วยกันครับนี่นะครับจะเป็นตัวของหุ้นกู้ของทางบริษัทสิงห์แอสเซทจำกัดมหาชนนะครับเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่1ปี2567นะครับชนิดระบุชื่อผู้ถือมาไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนถือหุ้นกู้นะครับ มีออกตัวเดียวทุกคนเรียกว่าออกมาแค่อันเดียวก็คืออายุ3ปีดอกเบี้ย 5% ต่อปีนะครับจ่ายทุก3เดือนตลอดอายุหุ้นกู้เลยนะครับแต่ก็ อย่างที่บอกทุกคนนะครับยังไงก็หวังว่าข้อมูลมันจะช่วยได้นะเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่า ผมเพิ่งดูข่าวไปอ่ะนอกเรื่องแล้ว <laughs> ผมเพิ่งดูข่าวไปตอนนี้กลายเป็นว่าเรื่องของบริษัทที่ปล่อยหุ้นกู้เนี่ย บางบริษัทที่สามารถชำระหุ้นกู้ได้ครบจำนวนเนี่ยกลายเป็นว่าแบบเป็นบริษัทที่ดีแล้วนะงงไหม คือกลายเป็นว่าตอนนี้ ทางนักลงทุนเองครับก็ต้อง ป้องกันตัวเองด้วยนะคือเราต้องมาคอยสำรวจว่าแบบบริษัทเขาว่าโอเคไหมเขาจะจ่ายได้หรือเปล่าเราต้องแบบ ละเอียดกว่าเดิมนะคือเราอย่าไปไว้ใจว่าเขายังไงเขาต้องจ่ายเราทุกคนยังไงผมอยากให้ทุกคนแบบ ละเอียดมากๆในการลงทุนก่อนนะครับเพราะตอนนี้มีข่าวเรื่องของการผัดผ่อนหุ้นกู้หรือในการไม่ชำระผิดนัดชำระเนี่ยผมเชื่อว่าเกิน 60% แล้วนะทุกวันเนี่ย ผมเชื่อว่าเกินนะที่ออกข่าวเนี่ยผมว่าเยอะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ อาจจะเพราะอะไรอย่างเรียกว่าไม่มี cash flow แล้วกันบริษัทไม่มีเงินสดที่จะมาหมุนเพื่อเอามาจ่ายเรานะครับก็เป็นความเสี่ยงที่นักลงทุนจะต้องทราบก่อนด้วยนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะอ่ะมาดูต่อนะครับตัวนี้เป็นการขายให้ ประชาชนทั่วไปนะครับเป็นการเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทให้เราจองซื้อขั้นต่ำที่ 100,000 แล้วก็ทวีคูณ 100,000 นะครับ อัตราความน่าเชื่อถือนะครับตัวของบริษัทเป็น Triple B Plus นะครับยังคงที่นะครับแล้วก็อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้นะอันนี้เป็นแค่ Triple B คือเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่า บริษัทกับหุ้นกู้ เรียกว่าเรตติ้งไม่เท่ากันต่างกันนิดนึงนะครับแต่ก็ผมว่าเป็น rate กลางๆแล้วกัน Triple B ผมมองว่าเป็น rate แบบกลางๆค่อนข้างจะโอเคประมาณนึงนะแต่ว่า ดูจากงบการเงินมันก็มีทั้งกำไรทั้งขาดทุนนะครับก็ต้อง คิดกันต่อว่าอีก3ปีข้างหน้าธุรกิจยังจะมีกำไรอยู่หรือเปล่าแต่ว่า ดูจากเร็วๆผมมองว่าถ้าธุรกิจท่องเที่ยวกลับมาก็สิงห์แอสเซทก็น่าจะมีความแข็งแกร่งประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะสุดท้ายเลยนะครับการเสนอขายนะครับเสนอขายอยู่ระหว่างวันที่8ถึง9แล้วก็12กุมภาพันธ์2567นี้นะครับส่วนการซื้ออยากซื้อติดต่อใครบ้างนะครับก็จะมีตัวของกรุงไทยนะครับธนาคารกสิกรไทยแล้วก็เกียรตินาคินหลักๆ3เจ้านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ ทุกคนก็อยากให้เอาหนังสือชี้ชวนก่อนแล้วกันนะครับลองมานั่งอ่านให้ละเอียดแล้วกันนะครับว่าตัวเงินนี้จะเอาไปทำอะไรกันบ้างนะเพื่อจะได้แบบรู้ว่าทิศทางของธุรกิจเขาจะหมุนไปในทิศทางแบบไหนนะครับแล้วก็เราจะได้รู้ด้วยว่าการใช้เงินเนี่ยมันดูแบบน่าเชื่อถือไหมมันดูจะมีความเติบโตในอนาคตหรือเปล่านะครับ จะได้เป็นตัวหนึ่งในการตัดสินใจของเราแล้วกันนะอ่ะโอเคทุกคน วันนี้นะครับทุกคนก็คิดว่าน่าจะได้ข้อมูลความรู้ไม่มากก็น้อยแล้วกันอะไรผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามให้กับ MONEY MHEE ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนให้นะสุดท้ายทุกคนมีอะไรเหมือนเดิมคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับยังไงถ้าเกิดในผมตอนแรกผมจะตอบให้นะครับแล้วก็เจอกันใน part ต่อไปนะครับทุกคนนะบ๊ายบายครับผม